ปกติกันทุกคน
ครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก FoureverYou นะครับ
เพราะรักนำทางครับผม
ตั้งแต่ต้นเรื่องจน fan meet ก็ยังพูดไม่พร้อม
ก็ยังพูดไม่พร้อมกัน
อ่ะอีกทีที่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก FoureverYou ครับใกล้เคียงใกล้เคียง
อันแนะนำตัวทีละคนก่อนเลยครับทุกคนทักทายกันหน่อย
เริ่มจากผมแล้วกันครับ สวัสดีครับพายครับผม
สวัสดีครับก๊อฟนะครับ
สวัสดีครับแม็กกี้ครับ
สวัสดีครับบาสครับ
สวัสดีครับเอิร์ธครับ
ปอนด์พลวิทย์ครับ
สวัสดีครับต้นหลิวครับ
สวัสดีครับบิวเวอร์ครับ
โอวัตนะครับ
ครับสวัสดีครับเงินครับ
เออ
เป็นไงบ้างครับกับการเดินทางของ FoureverYouProject
เป็นไงบ้าง
จนมาถึงวันนี้
เป็นไงบ้าง
ต้องถามก๊อฟเลย
ใช่ไหม
นี่แหละส่งถูกคน
แล้วเหลือเลยนะ
ก็พูดเก่งมาก
อันไหนลองลองลอง
ลองดู
ก็ระหว่างทางก็สนุกมากครับผมพี่ๆออกกองกันด้วยทุกแบบว่าทุกคนอบอุ่นมาก แล้วก็พี่นิวก็กำกับดีด้วยครับถ้าไม่มีพี่นิวก็ไม่มีพี่นิวก็จะไม่มีเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้เราเดินทางมา 50%เนอะว่าอีก 50%คือ part 2
เออไม่เขาเป็นว่ะ
กับความสำเร็จของ part แรกในความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับแต่ละคน
เอา part หนึ่งแกง part หนึ่ง
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ก็ต้องขอบคุณกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดีนะครับผมที่วันนี้ได้เจอกันก็ดีใจมากๆ ก็อยากจะให้ทุกคน enjoy กับโชว์นี้นะครับผมที่พวกเราตั้งใจทำให้กับทุกคนครับ
เจ้า ดีใจครับดีใจดีใจมากแบบว่าเดินกันมาไกล แล้วก็แบบล่าสุดเพิ่งเห็นรูปเปรียบเทียบตอนเวิร์กช็อปแล้วก็แบบวันล่าสุด
ใช่
แบบเฮ้ยเราทำได้แล้วอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า success มากๆ
พูดแล้วขนลุกเลย
แบบดีใจมากแล้วก็
ขนลุกจริงขนลุกเลย
แบบ
ว่าจะชง
เราคนเยอะมากเลยค่ะดีใจมากค่ะ
พี่บอลอ่ะมาไล่กันทีละคนที่แบบ
ก็มาไกลมากครับ อยู่ตั้งแต่พี่เอิร์ธผมดำจนตอนนี้ผม
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
แต่ตื่นเต้นครับเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ทำอะไรแบบนี้เป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วกันสำหรับตัวผมเองด้วย แล้วก็ได้ทำกับทุกๆคนที่ผ่านอะไรมาหลายอย่าง เยอะแยะมากมายมาก ๆ ครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
พระเอกมาก
จริง
พี่แม็กพี่แม็ก
พี่แม็กครับครับผมก็ถามอะไรนะฮะ ความรู้สึกก็จริงๆคือ feedback ดีมาก ดีเกินความคาดหมายไปเยอะมากๆมากๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ พี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับผมที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับทั้ง 10 คนแล้วก็สนับสนุนวาบิซาบิมาโดยตลอดนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับอย่างที่บอกครับ fan meet ครั้งนี้นะก็มาเกิดขึ้นจากแฟนๆทุกคนด้วยที่สนับสนุนมาตลอดมันเลยเกิด fan meet นี้ขึ้นมานะครับผมยังไงก็ enjoy show ครับผมฝากด้วยครับ
Yeah.
มาต้นหลิวหน่อยต้นหลิว
ก็อย่างที่ทุกคนบอกก็คือดีใจตั้งแต่วันแรกที่แบบ เวิร์กช็อปใช่ไหมแล้วแบบมีรวมพลอะไรเงี้ยจนถึงวันนี้มันโอ้โหมันคนเยอะมาก
มาก
ดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราทุกคนเลยครับ
ครับ
ครับก็มาไกลกันมากจริงๆครับจากตอนแรกที่คนรู้จักเราอาจจะกลุ่มหนึ่งครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆเป็นแบบครอบครัว Forever ที่ใหญ่มากๆครับแล้วก็สำหรับโชว์นี้คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ทำอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกแบบดีใจที่ได้ทำกับเพื่อนๆทุกคนด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับโชว์ครับถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะแต่เราจะตั้งใจทำเต็มที่นะครับผม
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันแหละครับว่ามันเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นจริงๆครับแบบการเดินทางวันนี้มันค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับแล้วทุกครั้งที่จะได้มีโปรเจกต์หรือจะได้เจอพี่แฟนคลับหรือได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีทุกครั้งเลยครับก็ขอบคุณมากจริงๆครับทุกคนเลยแล้วก็พี่นิวเพื่อนๆพี่ๆทีมงานทุกคนเลยครับ
พี่เงิน
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเรา ก็พวกเราก็ตั้งใจกันอย่างเต็มที่จริงๆ จนวันนี้ก็เกิดเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมา ก็ยังดีใจอีกที่ทุกคนมาดูคอนเสิร์ตเราด้วยกันนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนแบบนี้ไปนานๆนะครับ
fan meet fan meet fan meet
fan meet fan meet ครับครั้งหน้าเป็นคอนเสิร์ตครับ
อ๋อ spoil ถึงครั้งหน้าเลย
เป็นไงคมทิ้ง bomb ไว้
ตลกก็ตอน
แต่คู่ของเราก็กำลังจะมาใกล้จะมาเป็น part 2ใช่ไหมคู่ของเรา
ใช่ครับเป็น part 2ครับ
เป็นไงฮะการที่จะต้องเดี๋ยวมา part 2จะมาแล้วกับความอะไรของ part แรกที่เขาทำไว้
จริงๆก็ตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าแบบ part หนึ่งเขาทำไว้ดีมากครับผมแต่ว่า part หนึ่งก็มีผมด้วย
ประเด็นอันนี้
เก๊กรอแล้วเนี่ย
ตอนรู้ว่าแบบมันจะเกิด part 2ขึ้นมาตอนนี้ก็โอเคครับก็ทำเต็มที่ครับ
อ่ะบีเวิร์กต้นหลิวแล้วของเราก็ part 2กันใช่ไหม
ครับผม
เป็นไงความพร้อมความเตรียมตัวอะไรขนาดไหนเขา part ได้หรือเปล่า
ก็ตั้งใจมากๆครับเพราะว่าก็แบบอยากให้ทุกคนได้เห็นซีรีส์ดีๆใช่ครับ แล้วก็อะไรอะซีรีส์ดีๆ แล้วก็มีความหลากหลายมาก
ไม่มั่นใจ
บีเวอร์
ครับ
โยนโยน
เพิ่งตื่นไง
ครับก็ถ้าความพร้อมใช่ไหมก็คือผมรู้สึกว่าเราพร้อมแบบเตรียมตัวมาตั้งแต่ part แรกแล้ว
ใช่
ผมรู้สึก part สองก็
ง่ายแล้ว
รู้สึกว่าก็ยังไม่ง่ายนะ แต่ก็คือพูดไงดีอ่ะก็ต้องมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วครับผมซึ่งตอนนี้ก็โอเคพอเราถ่ายไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ชมเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็รอติดตามแล้วกัน part สองเชื่อว่ามันต้องออกมาดีแน่นอน เพราะว่ามีพวกผมอยู่นะครับผม
ก็คือ part สองจะมีทั้งแก๊งนี้หมดเลย
อ่า
เอาคู่เซอร์ไพรส์ฝั่งนู้นที่เพิ่งเปิดมา
เออนี่นี่
คือเซอร์ไพรส์ครับ จริงๆ character ในตัวซีซั่น2เนี่ยไอ้ part 2เนี่ยเป็น character ที่แบบว่าค่อยๆดิ่งไปเรื่อยๆ เพราะว่าไทเกอร์กับเดือนหนังเนี่ยมาตั้งแต่ part แรกแล้วใช่ครับ พอมาเป็น part 2เนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบเข้าใจตัวละครมากขึ้น มี story อะไรที่มากขึ้นก็ เดี๋ยวไว้ดูใน pilot นะครับ
แต่ว่าวันนี้จะได้ดูเหรอคะ
วัน
ขอดูก่อนได้ไหม
ขอดูหน้าพี่
ขอดูก่อนได้ไหม
เราขอดูก่อน
จริง
อีกส่วนหนึ่งก็จะมี special ของโจฮันนอร์ท
ใช่ครับจะมี special โจฮันนอร์ท
ของ special จะเป็นยังไงฮะ
ครับก็ตอนนี้ special ของโจฮันนอร์นะครับ ก็กีสมีคนส่งซิกมาบอกว่าบทเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพออ่านบทอะไรก็เรียบร้อยฮะถ่ายคิดว่าเร็วๆนี้
คิดว่าเร็วๆนี้
เราคิดว่าเส้นเรื่องมันจะขยายไปยังไงฮะ
เดี๋ยวบัสตอบเอง
เอาเป็นว่าผมคิดว่าดีมากๆ เพราะว่าเห็นว่าเขียนมานานมากๆเหมือนกัน คิดว่าจะออกมาดีแล้วถูกใจทุกคนแน่นอน เพราะว่า เห็นแก้แล้วแก้อีกคือแบบเอาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดมาให้ทุกคน ยังไงก็ลองฝากโจฮันนอร์ท Special ด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ครับกดดันไหมมันอาจจะมีความคาดหวังของคนที่แบบเป็นแฟนโจฮันนอร์ทที่แบบโอ้ยทำไม่ดีมากกว่า part เต้นขยายเนี่ย
คือสำหรับโจฮันนอร์ท สำหรับนอร์ทก็รู้สึกว่ามัน relax ในการที่เราแบบเล่นตัวละครนี้ไปแล้วอะครับ ก็มีคนบอกว่าคล้ายๆผมอะไรเงี้ยก็จริง ๆ แล้วเราสนุกไปกับตัวละครมากๆครับ เลยไม่ได้รู้สึกกดดันมากตอนนี้ แต่ว่ารู้สึกกดดันกับบทมากกว่าว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรครับ
มีความอยู่บนความคาดหวังของแฟนๆด้วยนะ
เอาของพวกผมด้วย
ใช่
ไม่ใช่แค่แฟนๆไม่ใช่แค่แฟนๆใช่ครับผมก็พวกเราจะทำเต็มที่ครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
จะพยายามชีเสิร์ฟให้ได้นะครับ
ใช่
พูดถึงงานของวันนี้กันหน่อย fan meet สำหรับ FoureverYou นะครับเมื่อวันก่อนที่สยามเราเห็นหูย สยามร้อนเหมือนกันนะแตกเหมือนกันนะ ลานพาร์คแตกเป็นไงความรู้สึกเราตอนนั้นที่แบบคนมารวมให้กำลังใจพวกเราเยอะขนาดนั้น
ดีใจมากๆนะครับจริงๆดีใจมากๆที่ มีคนรักเรามากขึ้นถึงขนาดนี้เลยก็เอาที่เราเดินมาคือแบบแทบจะร้องไห้ จริง
แทบจะเลย
แทบจะครับเพราะยังร้องได้เดี๋ยว makeup มันหลุด
ห่วงหล่อ
ก็ประมาณทุกคนว่าไงบ้างฮะ
ทุกคนว่าไงบ้างกับบรรยากาศวันนั้น
ก็เกินความคาดหมายแล้วก็เกินคำว่าดีใจไปเยอะอยากจะขอบคุณมากกว่าที่ มันมีภาพนี้ในชีวิตครั้งหนึ่งเนาะเราก็อยากจะขอบคุณไม่มีคำอื่นนอกจากคำว่าขอบคุณเลยครับ
สำหรับวันนี้ล่ะเป็นยังไงฮะเขาก็เทกันมาให้กำลังใจเราแน่นฮอเหมือนกัน
ใช่วันนี้บัตรก็เต็มเกือบหมดนะครับ มีเปิดพิเศษด้วยคือมีเปิดโซนพิเศษ มีโซนพิเศษด้วยมีเปิด live stream ด้วยใช่ไหมครับ ใช่ก็เลยแบบว่าโอ้โหคนมาเยอะมากๆ คนดูเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่คอยสนับสนุนพวกเราตลอดนะครับ แล้วก็โชว์วันนี้ผมรับรองว่าทุกคนเต็มที่แน่นอนนะฮะอาจจะไม่เราไม่มี spoil เนาะเราไม่ได้ spoil
ไม่ spoil
ไม่ได้มี spoil นะครับก็เต็มที่ทุกคนแน่นอนครับผมรอติดตามชมกันได้เลย
ไม่ spoil จะมีความพิเศษยังไง
มันพิเศษ
พิเศษยังไง
มันพิเศษแน่นอน
ด้วยความที่แบบว่า
ยังไงเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างแล้วหลิว
ด้วยความที่มันแบบหลากหลายสไตล์เนาะคนนู้นชอบแบบนี้ก็จะได้เห็นแบบนั้นเลยหลากหลายสไตล์มาก
จะเป็นโชว์ที่มีความเป็นตัวเองสูง
พี่เงินอยากพูด
พี่เงินยังไงอะ
ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ
มันต้องเป็นโชว์ที่ทำให้คนแบบต้องตราตรึง
เออ
ผมเชื่อเพราะผมก็น่าจะตราตรึงกับโชว์นี้
ของมึงตึงตาสุดแล้ว
ผมเชื่อว่าทุกคนในนี้ต้องทำมันออกมาให้ดีที่สุดแน่นอน
พี่เอพี่เอิร์ธชีเสิร์ฟไหมฮะ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟค่ะ
ชีเสิร์ฟหรือเปล่าไม่รู้แต่เอิร์ธเสิร์ฟมาก
เฮ้ย spoil เสิร์ฟเบาๆค่ะวันนี้เรามา soft
ระดับพี่เอิร์ธที่เบานะ
เบาค่ะวันนี้เบามาก รอดูเลย
ต้องรอดูต้องรอดูครับ
เสิร์ฟเบาๆ ถึงขั้นไปย้อมผมมาเลย
แก่เลย
ไม่ได้แก่เลย
แก่เลย
เก็บด่วน เก็บชี
พี่ปอนเป็นไงพี่ปอนเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงล่ะครับ ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็มีการซ้อมเวิร์กช็อปหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ไม่อยาก spoil เยอะเพราะว่าอยากให้เห็นบนเวทีจริง ๆ มากกว่า แต่ว่าทุกคนใส่สุดแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนเห็นแล้วก็ฝากติดตามทุกคนได้อีกรอบหนึ่งต่อไปเรื่อย ๆ เพราะว่าตัวจริงของพวกเรา 10 คนดูดีกว่าในจอแน่นอนจบได้ไงวะเนี่ยหาทางจบไม่ได้วะ
ปอนเริ่มติดเชื้อไปแล้วว่ะ
เหมือนพี่เงินเลยอ่ะ
จริงเริ่มเหมือนเงินแล้ว
ไม่ spoil ก็ได้แต่คู่ใครคือแซ่บสุด
คู่ไข่แซ่บ
ใครแซ่บสุด
มันแซ่บคนละทาง
คนละแบบ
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 ทางแซ่บยังไงพี่แม็กต้องขาย
คือ
ลองนิยามไหมพี่นิยามง่ายๆ
คือเอาจริงๆแค่ออกท่าเต้นท่าเดียวอ่ะก็ spoil แล้วอ่ะ
จริง
ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้แบบพอมี10 คนอ่ะ10 ทิศ10 ทางเลยนะเออ
หมายถึงว่าเต้นไม่พร้อมกันเหรอ
ใช่ รู้ได้ไงอ่ะ
ลายใครลายมันตัวใครตัวมัน
ไปทางรู้ก่อน
FoureverYouProject เพราะคนละทิศคนละทาง
สมมติอย่างเรื่องเต้นอย่างเงี้ยเราฝากความหวังไว้ที่ใครแบบมากไม่ได้
อาจจะ
เงินครับ
ฝากไว้ที่เงิน
ไว้ที่เงินนะ
รอดูเงินได้เลย
main dance ค่ะ
main dance เหรอคะ
main dance main dance
ผมก็ฝากไว้กับใครก็ไม่รู้ตอนนี้
มันเงินจะบอกว่ากล้ามเนื้อผมจำแล้วผมได้หมดทุก step
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
เราต้องบอกว่าอะไรอะระวังเมาเอวนะครับ
เนี่ยน้องก๊อฟเอลดีมาก
ลันปักลันปักเลย
มาแน่
ที่แปลว่ากระดูกอะพี่
กระดูกรั่น
แต่ part ร้องนี่ที่วัด
ต้องนี่
ยืนหลักได้ไหม
โอ้ยไม่ยืนหลักหรอกครับ ทุกคนร้องได้หมดเลยที่ผมดูมาคือทุกคนร้องดีทุกคนอยากให้ติดตามโชว์ของทุกคนนะครับ
ทุกคนร้องได้หมดเลยพอบาสร้องทุกคนตาย
ทุกคนอาจจะเงียบแป๊บนึง
คนละสไตล์กันครับ มีหลากหลายสไตล์ หลากหลาย sound ให้ได้ฟังแน่นอนวันนี้
วันนี้จะมีเพลงที่เพลงไหนที่เราจะได้ฟังได้ยินกันแน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูด
แรงดึงดูด คืนนิรันดร์คืนนิรันดร์
แล้วก็อะไรนะ
Love is everywhere นะ เอาแค่นี้พอแค่นี้พอ
ให้เลยสาม
แน่นอนได้
แน่นอนแน่นอน
แรงดึงดูดเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงฮะบนเวที
อุ้ย
เฮ้ย
รอดูได้ไหมอ่ะรอดูได้ไหมอ่ะ
อยากให้รอดู
ให้รอดูได้ไหมเออ
จะมี unit special ไหม
เออ
นอกจาก part คู่อะไรอย่างเงี้ยวิเนี่ย
ใช่
unit special
จะมีเปล่าอ่ะ
คือยังไงนะ
unit special
unit special เช่นยังไงครับ เช่นยังไงบ้าง
สมมติเอ๊ะสี่คนนั้น
เออมา collab กัน
แบ่ง unit แบ่ง unit
แบ่ง unit อ่ะเดี๋ยวลองรอชม
ก็เอาง่ายๆคือ
น่าสนใจ
มีทั้งหล่อมีทั้งสวย
เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาละ
พวกพี่อะจี้ดิครับมัน
จริงค่ะ
ว่าหลุดแล้วว่าหลุดแล้ว
จริง
อ่ะจริงวันนี้เราจะได้เจอกันแล้วนะความสุขมวลความสุขทั้งหมด
ครับ
อ่ะต้องขอบคุณฝากขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเราดีกว่าสุดท้ายแล้ว
ก็เหมือนที่บอกครับผมอยากจะขอบคุณจากใจจริง ๆ เพราะว่าไม่มีคำอื่นที่เหมาะสมนอกจากคำนี้เลย ขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทุกวันนี้เราได้พบกันเราได้รักกัน เราได้มาเจอกัน แล้ววันนี้เราก็ได้เจอกันนะครับ ขอให้มีความสุขกับวันนี้มาก ๆนะครับ forever you for you forever ครับ
เย้
มึงอ่านจากไหนวะ มึงอ่านจากไหนวะ มึงอ่านจากไหนวะชื่อ
ไปซ้อมมา
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธขายสตรีมมิ่งหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสได้มาไม่มีเวลามาอะไรเงี้ยดูในสตรีมมิ่งได้
โอเคครับสำหรับคนที่ดูไลฟ์หรือนี่กำลังดูสื่อนี้อยู่ก็สตรีมมิ่งนะครับ 1,000 บาท ใช่ไหมจ้า1,000 บาท ซื้อทันซื้อได้ยังมีเวลาเผื่อแบบอุ้ยเปลี่ยนใจดูดูซื้อก่อน เงินค่อยหาทีหลังได้ขอบคุณค่ะ
อ่ะถามว่าวันนี้ใครร้องไห้ก่อน
เออใช่ใช่เออลืมถามจะเสียน้ำตากันเลยวันนี้
ใครจะร้องก่อน
คิดว่าวันนี้อยากให้
ขี้ให้เปล่าเหรอ
ขี้ให้อยู่แล้ว
ขี้ให้
คือผมน่าจะทุกงานนะครับ แต่ว่า
ร้องนำค่ะ
เป็นนักร้องนำ
นักร้องนำ
แต่จะลองดูคอนเสิร์ตนี้ผมไม่อยากให้มันรู้สึกว่าเศร้า อยากให้มันสนุก
Happy
feel good กลับบ้าน ผมจะพยายามนะครับทุกคน
แล้วเดี๋ยวตัดภาพไปปึ้ง รอเลย
พี่แม็กซ์มาจะร้องเหมือนครั้งที่แล้วไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
จะพยายาม
sensitive
คือถ้าเกิดบาสเริ่มอ่ะก็คือไปกันหมด
รอดูปอนรอดูปอนมา
เออ
ปอนบอกฮะอะไรนะ ปอนบอกอะไรอะ
ปอน
เงินแม็กกี้ป่ะคะ
เออ
เรือผีเงินแม็กกี้แม็กกี้เงิน
โอ้โห
เราทำไปยืนพูดกัน
มันจะพินาศนะสิ
เงินบาทไหมคะเงินบาท
โอ้ย
โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ภาพนิ่งก็มีค่ะ
เสียง